สวัสดีครับ ผมโด่งสาธรนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเป็นนักพูดนักเขียนเป็นวิทยากรด้านทัศนคติและแรงบันดาลใจ เป็นอาจารย์สอนสมาธิและเป็นผู้เชี่ยวชาญพระเครื่องคนหนึ่งนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งในวันแรกของต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ที่ท่านเคารพบูชานับถือนะครับ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกอำนวยอวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความปรารถนานะครับ ครอบครัวของท่านนะฮะและตัวท่านนะสุขภาพแข็งแรง นะโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆกันครับ วันนี้นะครับผม เนื่องในวันขึ้นปีใหม่วันแรกนะครับ ผมก็มี ความรู้และไอเดีย ที่จะใช้ได้หรือไม่เนี่ยมาแบ่งปัน แล้วก็เราก็จะมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่ผมจะพูดถึงหัวข้อนี้นะครับนะฮะหัวข้อนี้นะครับหัวคือหัวข้อเราจะใช้ชีวิตอย่างไรครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ก่อนอื่นผมต้องกราบเรียนทุกท่านเลยนะฮะว่าผมไม่ได้นักเศรษฐศาสตร์นะฮะนักการเงิน นะครับโอ้ในระดับด็อกเตอร์นะครับเออนะฮะเออไม่ใช่คนที่แบบเก่งกาจอะไรมากมายทางด้านการเงินการลงทุน การหุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหลายท่านมองว่าผมนี่จะต้องมีความรู้ความสามารถขนาดนั้นนะนะฮะผมก็กราบเรียนเลยครับว่าผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วครับมีคนเก่งเฉพาะด้านการเงินการลงทุนนะฮะการธนาคารโลกทุกสิ่งทุกอย่างมีคนเก่งมากกว่าผมเยอะเหลือขนาใน YouTube ที่ท่านได้พบได้เจอนะฮะซึ่งท่านเหล่านั้นก็เป็น professional นะครับหรือมืออาชีพทางด้านต่างๆนะฮะซึ่งซึ่งท่านสามารถไปหาความรู้จากผู้ค้าเหล่านั้นที่ สายตรงและเก่งกับผมอีกเยอะนะครับแต่สิ่งที่ผมโด่งสาธรเนี่ยนะครับหรืออาจจะเรียกผมว่าพี่โด่งหรืออาจารย์โด่งก็ตามเนี่ยนะที่จะมาแบ่งปันกันตรงนี้เนี่ยนะครับมันเป็นมุมมองและเป็นข้อคิดหรือเป็นการแสดงความคิดเห็นในมุมของผมที่มีความรู้อันน้อยนิดนะครับนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ผม ที่ผมอาจจะมี ไม่ไม่มากแต่ก็ไม่น้อยกับหลายๆท่านท่านเลยนะฮะแหมพูดจะพูดยังไงดีนะฮะก็คือคือผมได้มีโอกาสคบพบพบกับประชาชนในระดับล่างนะครับแล้วก็พบกับประชาชนในระดับกลาง นะฮะแล้วก็พบกับประชาชนในระดับธุรกิจในระดับบนนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นระดับกลางกับระดับล่างซึ่งผมเองเนี่ยก็มี มีข้อมูลแล้วก็มีข้อคิดหรือการใช้ชีวิตของท่านทุกท่านเหล่านั้นนะฮะซึ่งผมเนี่ย ได้มาประมวลนะฮะแล้วก็มาคิดนะฮะแบบแบบคนบ้านๆแล้วกันเนาะเออแบบชาวบ้านชาวบ้านอย่างเราเนี่ยนะฮะเอ่อที่เราจะทำความเข้าใจกันแบบเข้าใจกันแบบง่ายๆนะฮะเราไม่ต้องไปยกตัวอย่างเอ่อดอลลาร์นะฮะการเงินของโลกการธนาคารนะครับการ สงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกานะฮะเราไม่ต้องไปพูดถึงว่าหุ้นกำลังจะตกอะไรพวกนี้นะคือเรื่องพวกนี้นะบอกตรงนะสำหรับคนในระดับกลางกับระดับล่างอย่างพวกเรานะครับนะฮะผมว่าเราคงต้องปล่อยพวกเขาไปนะฮะมันมันห่างไกลพวกเราใช่ไหมแต่สิ่งที่วันนี้ผมจะมาแลกเปลี่ยนเนี่ยกับทุกท่านเนี่ยมันคือเรื่องที่มันติดตัวเราใกล้ตัวเราที่สุด นะฮะในระดับประชาชนทั่วๆไปที่ที่เราอ่ะจะใช้ชีวิตยังไงครับในปีใหม่เนี้ยปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง นะครับซึ่งผมคิดว่ามันจะใกล้ตัวพวกเรานะฮะไอ้เรื่องระดับนั้นเนี่ยเราให้เป็นพวกนักวิชาการหรือคนที่เขาร่ำรวยเป็นเศรษฐีลงทุนอะไรกันอันนั้นมันให้เป็นเรื่องของเขาเถอะครับนะฮะแต่ว่าเรากำลังพูดถึงคนชนชั้นกลางเราคนชนชั้นล่างในระดับรากหญ้าเราจะใช้ชีวิตยังไงครับนะฮะในปีใหม่นี้นะฮะก็ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าไม่ต้องเชื่อผมนะฮะก็คิดว่าผมเป็นหนึ่งในข้อมูลหรือเป็นหนึ่งในทางเลือกหรือเป็นหนึ่งในข้อคิดนะฮะที่จะให้ท่านดำรงชีวิตอย่างไรในปีใหม่นี้นะครับสิ่งที่ผมได้ค้นคว้าและศึกษามาด้วยความรู้อันน้อยนิดและประสบการณ์ที่ ผมเคยเป็นหนี้เจ็ดสิบล้านบาทเมื่อสิบกว่าปีก่อนนะฮะ ผมเคยเป็นหนี้แบบชนิดที่ว่านะครับไม่รู้จะร้องเพลงอะไรจริงๆนะฮะ นะฮะแต่ว่าสิ่งที่ผมภูมิใจขออนุญาตขออนุญาต ชมตัวเองก็แล้วแต่ท่านจะมองคือสิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดในชีวิตในเรื่องหนึ่งก็คือผมสามารถปลดหนี้เจ็ดสิบล้านบาทได้ ผมใช้เวลาสิบปีแล้วก็เป็นการปลดจริงๆนะครับนะฮะไม่ใช่ถูกหวยนะฮะถูกหวยแล้วมาซื้อมามาปลดหนี้เจ็ดสิบล้านบาททุกอย่างเกิดจากที่นะครับทำแม่งทุกขอขอโทษนะฮะพูดแล้วจะมันนะทำมันแบบทุกวิถีทางนะที่มันแบบว่า เออเราจะปลดหนี้ยังไงให้ได้เจ็ดสิบล้านบาทนะฮะนะฮะ จะทำยังไงครับนี่คือประสบการณ์ที่คนคนนี้ ได้ผ่านตรงนี้มานะฮะแล้วมันก็เกี่ยวกับเรื่องธนาคารเรื่องบบสเรื่องอะไรนะฮะเรื่องการประนอมหนี้ทุกอย่างเนี่ยจนใช้เวลาสิบปีในการปลดหนี้เจ็ดสิบล้านบาทได้นะครับทุกวันนี้ชีวิตผมก็ ไม่ได้แตกต่างอะไรกับคนชนชั้นกลางหรือคนชนชั้นล่างมากมากอะไรนะผมก็อยู่ในระดับของพวกท่านนะครับนะผมวันนี้ผมก็เหลือบ้านหลังหนึ่งนะครับแล้วก็เหลือรถสองคันเท่านั้นเองนะฮะก็พูดไปแล้วจะฟังต่อไหมครับเนี่ยดูเหมือนไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตที่จะมาแบ่งปันนะครับแต่ก็ปีใหม่นี้ขออนุญาตคุยยาวนิดนึงแต่คิดว่ามีสาระนะฮะเพราะฉะนั้นผมคนหนึ่งที่เคยเป็นหนี้ขนาดนี้มาแล้วนะแล้วก็เคยผ่านหนี้มาแล้วเนี่ยนะก็มามองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยนะครับผมอยากจะสรุปเป็นสอง สองข้อสั้นๆนะฮะเอ่อเอ่อไม่ไม่ต้องมาคาดหวังกับผมว่าโหจะต้องไปเจรจาแบงก์ยังไงเช็คกลยุทธ์ยังไงอันนั้นให้เป็นมืออาชีพก็เถอะครับนะเราเอาแบบบ้านๆนะชาวบ้านเราเอาแบบว่าคนติดดินกันคนที่อยู่ในชนชั้นกลางอย่างพวกเรานะฮะไอ้ที่เขารวยล้นฟ้านั้นปล่อยเขาไปเถอะครับนะฮะเขามีทางของเขานะฮะเราเอาเราพูดถึงสิ่งที่ใกล้ตัวกันก็คือสิ่งที่ผมมองนะฮะว่าเศรษฐกิจของโลกเนี่ยนะฮะณวันนี้เนี่ยโดยเฉพาะทางยุโรปนะฮะแล้วก็จีนอเมริกาทั้งหมดทั่วโลกตอนนี้มันคือมีปัญหาเรื่องหนี้ หนี้สินมากมายทางการเงินนะฮะแล้วก็ประกอบกับเงินที่เราใช้กันทุกวันนี้นะฮะเอ่อที่เทรดกันไปเทรดกันมาที่ทำการค้าในระดับโลกกันก็คือมันเป็นเงินพิมพ์ทั้งนั้นนะฮะ พิมพ์แบงค์ขึ้นมาฮะ กระดาษพิมพ์ขึ้นมาเพื่อเอามาใส่เข้ามาในระบบให้เราได้กู้ได้ได้ยืมกันได้ใช้หนี้สินกันแล้วก็ดอกเบี้ยก็หัวโตทบต้นทบดอกผ่อนบ้านผ่อนรถกันสารพัดเนี่ยนะฮะนะฮะเอ่อนะฮะก็มันก็เป็นภาระมาจนถึงวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นการเมืองเอ่อการ การเศรษฐกิจของโลกในวันนี้มันเสี่ยงสุดๆเลยนะฮะนะฮะแล้วเราอะฮะเราเราเราลากย่าเราคนชนชั้นกลางเนี่ยนะฮะเราก็ นะครับหาเช้ากินค่ำกันใช่ไหมครับทุกท่านยังดีกับผมเนี่ยผมมาหาเช้ากินเที่ยงนะยังไม่ถึงค่ำเลยนะต้องหากินเที่ยงแล้วนะครับขำๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ชีวิตยังไงล่ะครับใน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 ภาวะเศรษฐกิจของโลกที่มันย่ำแย่ขนาดนี้นะฮะผมว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วเราไม่ต้องเจาะลึกกันมากนะแต่เราจะอยู่ยังไงล่ะครับ ในปีนี้นะฮะสิ่งที่ผมคิดก็คือนะฮะประการแรกเลยนะครับอย่าสร้างหนี้ อย่าสร้างภาระเด็ดขาดถ้าคุณไม่มั่นใจ เพียงพอหรือคุณ มีการเงินไม่มั่นคงแข็งแรง หรือในการแบ่งจัดสรรรายได้ของคุณให้มันเพียงพอแล้วสม่ำเสมอแล้วสามารถรองรับหนี้ที่จะก่อให้เกิด ขึ้น ในปีนี้เนี่ยนะฮะ ถ้าคุณไม่มั่นคงจริงๆผมคิดว่าคุณอย่าสร้างหนี้อย่าสร้างภาระเด็ดขาดในปีนี้นะครับ เพราะอะไรครับ นะฮะเพราะว่า ทุกวันนี้มันล่อแหลมมากนะล่อแหลมมากจริงๆนะครับแล้วในขณะเดียวกันเราก็ไม่รู้ว่าหลังเลือกตั้งเนี่ยนะฮะมันจะมันจะไปได้ถึงไหนยังไงนะมันจะวนอยู่ในวังวนเดิมไหมนะครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าหลังจากเลือกตั้งแล้วเนี่ยมันจะสงบสุขไหมนะครับผมไม่ได้มองโลกในแง่ร้ายนะครับแต่ผมมองว่าเราควรจะต้องตั้งอยู่ในความ ไม่ประมาทแบบชนิดสุดๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นข้อแรกเนี่ยคือนะครับอย่าสร้างหนี้อย่าสร้างภาระเด็ดขาดถ้าคุณไม่มีความมั่นคงจริงๆนะฮะทางการเงินนะครับคุณอย่าเพิ่งซื้อบ้าน อย่าเพิ่งซื้อรถ หรืออย่าซื้ออะไรก็ตามที่มันต้องผ่อนถ้ามันไม่มีความจำเป็นจริงๆหรือถึงมันจำเป็นแต่สามารถเลี่ยงไปได้นะครับนะฮะผมคิดว่าอย่าเพิ่งซื้อเลยครับนะครับซื้อบ้านเนี่ยคนระดับ ระดับล่างระดับกลางกันเนี่ยซื้อบ้านก็ผ่อนกันผมเห็นนะไม่ต่ำกว่ายี่สิบปี นะฮะหรือบางคนแบบนานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เอาสามสิบปีเลยนะครับนะฮะ พอพูดถึงตรงนี้ผมจำได้เลยในชีวิตของผมเนี่ยที่ทำธุรกิจมา สามสี่สิบ ปีเนี่ยนะฮะ อันนี้ไม่ต้องเชื่อแต่ผมทดสอบมาด้วยตัวเองก็คือ เมืองไทยเราเนี่ยนะเอาประเทศไทยเรานะเราไม่ต้องเอาประเทศเมืองนอกนะ ประเทศไทยเราจะเกิดวิกฤตทางการเงินทุกๆห้าปีครับ ยกตัวอย่างเช่น เอาง่ายๆแหละปีสองพันห้าร้อยสามสิบ สามสิบกว่าเนี่ยก็คือตอนนั้นเนี่ยเศรษฐกิจโลกกระทบกระเทือนแล้วมาถึงประเทศไทยผมก็ได้รับการกระทบกระเทือนคือปีสองพันห้าร้อยสามสิบ สามสิบเอ็ด นะครับอันนั้นคือซัดดัมถล่มคูเวตนะครับมีผลกระทบต่อราคา วัสดุก่อสร้างต่างๆนะฮะ ครั้งหนึ่งปีสับตีว่าเอเวอเรสต์ประมาณปีสามสิบ สองพันห้าร้อยสามสิบนะครับแล้วมาไงฮะมาปี นะสองพันห้าร้อยสามสิบห้าก็พฤษภาธมิฬนะครับผมก็เจ๊งอีกรอบหนึ่งนะครับมาห้าปีพฤษภาพฤษภาธมิฬนะครับแล้วมาปีสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับก็เป็นยังไงฮะต้มยำกุ้งไงฮะที่แบบ ที่แบบว่าทำให้ทุกคนจนทั่วประเทศเท่าๆกันเลยนะฮะโดยเฉพาะเจ้าของธุรกิจใช่ไหม สถาบันการเงินนะฮะไฟแนนซ์ปิดกันระเนระนาดเนี่ยยี่สิบหกบริษัทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ใช่ไหมครับ นะฮะเห็นไหมฮะสามสิบ สามสิบห้า สี่สิบนะฮะใช่ไหมครับแล้วมาประมาณปีสี่ห้าใช่ไหมเอาอาจจะบวกลบนะฮะก็มีการ รัฐประหารประเทศไทยเห็นไหมฮะทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองหรือการเงินของในระดับโลกหรือประเทศไทยเนี่ยมันจะผลกระทบทุกห้าปีสามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ถูกไหมฮะ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตอนนี้มาปีหกหนึ่ง หกสองแล้วใช่ไหมฮะ ผมเอเวอเรสไปเลยจากประสบการณ์ทุกๆห้าปีจะมีปัญหาเรื่องการเงิน ในประเทศไทยนะครับเรื่องหนี้สินต่างๆมากมายจากประสบการณ์ผมนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากฝากข้อแรกคืออย่าสร้างหนี้อย่าสร้างภาระเด็ดขาดโดยไม่จำเป็นถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่าสร้างเด็ดขาดนะครับเพราะว่า พอคุณเป็นหนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะเอ่อรถโดยเฉพาะหลักๆเลยนะคนไทยเราคือซื้อบ้านกับซื้อรถนะฮะอ่ารถใหม่นะฮะรถใหม่นะรถเก่าไม่เท่าไหร่มั้งครับแต่ว่ารถใหม่เนี่ยนะฮะป้ายแดงเนี่ยนะฮะซื้อบ้านกับซื้อรถซื้อผ่อนทั้งนั้นเลยฮะผมว่าร้อยละเก้าสิบ เก้าสิบห้านะ ของคนที่ซื้อรถซื้อบ้านซื้อผ่อนทั้งนั้นครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะมันเป็นภาระระยะยาวแต่เราไม่รู้เลยว่ากระแสของโลกการเงินของโลกการเมืองของเมืองไทยการเมืองของโลก นะที่จะมีผลกระทบต่อเมืองไทยและส่งผลกระทบมาถึงเราเนี่ย นะมันจะมาเมื่อไหร่แล้วที่ผ่านมามันมาทุกๆห้าปีนะครับแล้วเราจะเอาตัวรอดกันยังไงครับถ้าเราต้องผ่อน ยี่สิบสามสิบ ปีรถ เอเวอเรสนะเดี๋ยวนี้ก็ส่งประมาณห้าปีห้า ห้าสิบสอง หกสิบเดือนนะครับนะเราต้องจ่ายทุกเดือนนะฮะเดือนหนึ่งเดือนมีสี่สัปดาห์นะครับ สี่แป๊บเดียวก็สี่สัปดาห์แล้วสี่สัปดาห์คือสี่เสาร์อาทิตย์สี่ครั้งก็หนึ่งเดือนแล้วมาถึงเวลาก็มาทวงเก็บค่ารถค่าบ้านกันแล้วนะครับ นะครับถ้าเกิดทุกท่านยังเช่าบ้านอยู่ก็เช่าต่อไปดีไหมครับ <laughs> เช่าต่อไปดีไหมครับ <laughs> นะฮะเอ่อเช่าเนี่ยมันไม่มันมันไม่มีภาระนะฮะคือคือเราไม่อยู่เราย้ายเราก็ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าเขาแล้วถูกไหมฮะอะไรแบบเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็นะครับอย่าสร้างอย่าซื้อรถอย่าซื้อบ้านถ้าไม่จำเป็นฟังพูดไปแล้วเนี่ยคนขายรถกับคนขายบ้านคงโกรธผมแย่เลยนะครับเปล่าครับคือผมอยาก ถ้าท่านจะซื้อรถซื้อบ้านท่านต้องมั่นใจคือคนซื้อต้องมี power มีกำลังในการซื้อบ้านซื้อรถแล้วนะฮะ นะฮะถึงจะไปได้รอดไม่ต้องถูกเขายึดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านยังไม่แน่นอนยังไม่ชัวร์ยังไม่เสถียรเรื่องการเงินจริงๆนะฮะ อย่าเพิ่งสร้างภาระอย่าเพิ่งซื้อบ้านอย่าเพิ่งซื้อรถนะครับแล้วก็อย่าซื้ออะไรที่มันต้องผ่อน ถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆมันต้องจำเป็นสุดๆจริงๆครับถึงจะสร้างภาระอันนี้ขึ้นมานะฮะอันนี้เป็นประการแรกนะที่ผมคิดว่าควรจะใช้ชีวิตแบบนี้นะประการที่สองก็คือนะครับ คุณต้องเพิ่มรายได้ ต้องเพิ่มรายได้ให้ได้ทุกทิศทุกทางนะครับสำหรับท่านที่ร่ำรวยอยู่แล้วนะครับเอ่อเขาอาจจะร่ำรวยมากๆเขาอาจจะไม่เดือดร้อนแต่ผมเชื่อว่าเขาก็เดือดร้อนนะตอนนี้คนรวยก็เดือดร้อนนะถ้าไม่รวยระดับ เจ้าสัวเลยนะฮะนะรวยระดับธรรมดาผมว่าเขาก็เดือดร้อนนะทุกวันนี้นะเท่าที่ผมสัมภาษณ์มาทุกคนยอดขายตกต่ำหมดในปีที่แล้วนะฮะแล้วปีนี้จะเป็นยังไงก็ยังไม่ทราบนะฮะก็มารอลุ้นกันเลือกตั้งแต่ที่แน่ๆก็คือยังไงฮะเอ่อ เราต้องสร้างรายได้ต้องเพิ่มรายได้ครับสำหรับท่านที่เป็นข้าราชการหรือเป็นลูกจ้างประจำที่เงินเดือน fix แน่นอนแล้วนะครับนะฮะ fix แน่นอนแล้วนะครับก็น่าจะดีเพราะท่านจะรู้เลยว่าเดือนท่านรับมาเท่าไหร่ท่านจ่ายค่าผ่อนอะไรไปบ้างแล้วเหลือเท่าไหร่ ใช่ไหมฮะโดยเฉพาะข้าราชการนี่รายได้แน่นอนถูกไหมครับนะข้าราชการนะฮะเอ่อพนักงาน วิสาหกิจที่รายได้แน่นอน นะครับแล้วก็รองลงมาก็เป็น พนักงานหรือ คนกินเงินเดือนกับเอกชน อันนี้ท่านคงจะบริหารเงินของท่านว่าท่านจะไปใช้อะไรได้บ้างแล้วผ่อนอะไรได้บ้าง แต่สำหรับภาคเอกชนนั้นเนี่ยนะครับที่ดูเหมือนจะมีเงินเดือนสูงๆกว่าภาค ราชการนั้นเนี่ยนะครับก็มีความเสี่ยงสูงนะครับจากที่ผมศึกษามาบริษัทหลายบริษัทก็เริ่มปลดคนงาน โละพนักงานแล้วนะครับที่ ที่ ไม่คุ้มค่าหรือเป็นค่าใช้จ่ายฟิกคอร์สของบริษัทเอกชนนะฮะ ถ้าเขาอยู่ไม่ไหวขายไม่ออกนะครับเขาก็จะเป็นจะต้องลดรายจ่ายลง นะฮะและ หลังจากลดทุกอย่างแล้วมันก็เหลือจะต้องลดลดหรือโละพนักงานออกแน่นอนนะครับ นะโดยเฉพาะบริษัทเอกชนนะครับนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ บอกตรงว่าน่ากลัวนะครับ ไม่ได้หมายความว่าคนที่รับราชการจะมั่นคงนะครับเพราะว่า คุณเป็นข้าราชการอายุประมาณสามสิบถึงสี่สิบก็แล้วกันผมเอาเฉลี่ยเลยนะฮะ นะคุณก็ต้องผ่อนบ้านถูกไหมฮะแล้วคุณก็ต้องซื้อรถถูกไหมฮะและที่แน่นอนคือพอคุณมีลูกคุณต้องส่งลูกเรียนหนังสือถูกไหมครับ ค่ารถค่าเรือค่าค่าที่พักค่าหอของลูกของคุณอีกนะฮะค่าเทอมเนี่ยฮะแล้วเดี๋ยวนี้ค่าเทอมถูกที่ไหนล่ะครับนะฮะมีกิจกรรมนอกสถานที่ต้องไปดูงานต้องไปฝึกงานลูกหลานคุณทุกอย่างกลับมาบ้านก็ต้องแบมือขอเงินคุณพ่อคุณแม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับ อย่าอยู่เฉยๆต้องเพิ่มรายได้นะครับต้องเพิ่มรายได้นะฮะแต่ถ้าคุณมั่นใจผมก็แล้วแต่ท่านแต่ผมมองว่าต้องเพิ่มรายได้ทุกทิศทุกทางนะครับนะอาจจะเพิ่มรายได้จากวันเสาร์วันอาทิตย์ที่คุณหยุดงานหรืออาจจะเพิ่มจาก เพิ่มรายได้จาก หลังหกโมงเย็นที่คุณเลิกงานแล้วนะฮะซึ่งคุณควรจะต้องหารายได้เพิ่มทางใดทางหนึ่งนะส่วนอาชีพที่คุณจะทำเสริมเป็นอาชีพที่สองที่จะเพิ่มรายได้นั้นอยู่ที่คุณจะเลือกนะครับ นะฮะอยู่ที่คุณจะเลือกว่าคุณจะทำอาชีพอะไรที่คุณมีความถนัดและโอกาสประสบความสำเร็จ มีเปอร์เซ็นต์สูงกว่าล้มเหลวอย่างเงี้ยนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือคุณต้องมีเงินทุนใช่ไหมครับก็เลือกที่จะลงทุนหลักพันหลักหมื่นก็พอนะฮะแต่มันก็ยังมีโอกาสสำหรับบางอาชีพที่ นะฮะที่ ไม่มีเงินทุนเลยนะฮะใช้ความสามารถบวกกับเวลานะฮะ ไปทำงานนะแล้วก็เพิ่มรายได้ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมฝากไว้สองข้อนะครับนะในปีใหม่นี้นะฮะนะครับ ก็คือหนึ่งคืออย่าสร้างหนี้อย่าสร้างภาระเด็ดขาดถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะฮะ อย่างที่สองก็คือคุณต้องเพิ่มรายได้ นะฮะเพราะความไม่แน่นอนความไม่เสถียรในอาชีพของคุณ อาจไม่แน่นอนได้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันผมพูดนานแต่พูดละเอียดนะครับก็ฝากนะฮะแล้วก็เป็นห่วงทุกท่านนะครับ ใน สี่ห้า วันนี้ผมลงคลิปเกือบวันเว้นวันหรือวันวันต่อวันเลยนะครับเพราะว่าผมต้องรีบให้ความรู้ทุกท่านครับเพราะว่าเนี่ยพอพรุ่งนี้ทำงานกันแล้วผมอาจจะมีเวลาน้อยลงในการที่จะมาแบ่งปันหรือมาแชร์ความรู้กันนะครับ ย้ำนะครับไม่ต้องเชื่อผมนะครับนะฮะเอาลองเอาไปความคิดนี้ไปดูว่าผมให้ข้อคิดเห็นเนี่ยมันมันเป็นประโยชน์ไหมนะครับถ้าไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่เป็นไรปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านตั้งอยู่ในความไม่ประมาทด้วยความรักและห่วงใย กัลยาณมิตรทุกท่านนะครับโชคดีครับเฮงๆครับสวัสดีครับ